ถ้าท่านบอกคุณผู้ชมสิ
บอกว่าอะไรอ่ะ
บอกว่าพี่จังล้างจานเก่งไหมเล่า
เอาหนูต้องพูดเองดิเอาพูดเองเดียว เด็กๆนี้เดี๋ยวพี่กระจังจะสอนล้างจานใช่ไหม
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะนี่ค่ะต้องล้างจานแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็ข้างหลังค่ะ
แล้วก็พลิกจานล้างข้างหลังด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ นี่
4 ขวบนะล้างจานเป็นด้วยเอา แล้วไงต่อ
เปิดน้ำค่ะ
สุดเอื้อมเอา ยกลอยขึ้นดิลูกไม่เป็นไรยกหนูยกลอยขึ้นดิ ไม่ต้องไปยุ่งกับพวกนั้นเลยหนูยกลอยขึ้นยกจานยกลอยขึ้น อย่างนั้นแหละแล้วก็ถูๆทั้งข้างหน้าข้างหลัง ข้างหลัง เอาจะเอาขึ้นยังไงเอา แล้วคราวนี้จะขึ้นยังไงเอาที่มันจะสะอาดอะ ก็เอาล้างน้ำอีกทีนึงสิ อย่าให้โดนพื้นอย่าให้โดนพื้นแล้วต้องยกลอยไว้ งั้นแหละงั้น นั่นแหละข้างหน้าข้างหลังด้วยข้างหน้าข้างหลังด้วย หือ
เสร็จแล้ว
ดูซิสะอาดไหม โอ้โหแจ๋วต้องกดแชร์ต้องกดต้นตะไคร้อะไรด้วยไหม
กดแชร์กับ subscribe เจอ คันหัว
กดแล้ว เอาคันหัวเฉย